สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับอ่าวันนี้นะครับสาวนานุนานะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องเบนนะครับ วันนี้พวกเราได้มาร่วมกันทำบุญร่วมกับป้าซอนะครับ
กับร้านป้าซอค่ะ
อืมครับเนื่องในโอกาสขึ้นร้านใหม่นะครับ
ใช่แล้ว ก็มาร่วมแสดงความยินดี
ร่ำด้วยแล้วก็ช่วยด้วยช่วยทำบุญด้วยนะครับอ่าตอนนี้ก็พระท่านกำลังฉันอยู่นะครับ อ่าพระกำลังฉันเพลอยู่นะครับ อ่าแล้วฝั่งนู้นก็ป้าซอกำลังแจกอาหารนะครับ เป็นโรงทานต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ พระก็กำลังฉันอยู่นะพี่น้องนะ
ตอนเคยบวช
ลุงจิมมี่ได้ปลาดุกอร่อยน่าอร่อยจังเลยนะครับ
สี่ตัว
ห้าตัว
มีห้าตัว มีใครบ้างรู้ไหม
หกตัวห้าตัว
รู้อยู่นะ
ครับผม
นิกกี้พอลัมเก๋ และใครอีกไอ้ดำ
อันนี้ก็ป้าซอก็แจกแจกอาหารทุกคนนะครับทำเป็นโรงทาน นอกจากถวายพระแล้วก็ ทำเป็นโรงทานด้วยนะครับ
อ่านั่นแหละถุงขาวเลยจ้ะ
ขออนุญาตลงก่อนนะคะ
เอาไปเลย
เออระวัง
ในสาวแอนน่ะ คะในสาวแอนน่ะเอาเลยเอาอยู่นี่ ไข่ต้มก็มีนะแบบไข่ต้มไปทางโน้นจ้ะไข่ต้ม ที่ต่อกินตรงนี้ก็กินได้ตักเอาจ้า แล้วแต่ข้าวมีในหม้อ
อะไรครับ
ให้เขียว เดี๋ยวตักอะไรตักอะไรเผื่อด้วย ของชามยังไม่ได้เลย
เผื่อด้วยถุงนึงใช่ไหม
ยาบัตรเลยยาบัตรเลย
พี่นาจับเอาเส้นขนมจีนเลย
ขอบคุณครับ
โอเค
มันมีถ้วยโฟมอยู่นะหลานไปไหนแล้วแม่
เอาถ้วยโฟมใส่ครับป้ายาง
ขอให้แต่กลับเลย
หยิบได้เธอละหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เอานี่มันใหญ่ ไม่เอานี่มันใหญ่ไม่เอาไม่เอา แล้วมันมีกล่องเล็กอยู่ ไอ้แบ
พี่นาเอาแต่ขนมจีนใช่ไหม
จ้า อ่ะรัดเลยรัดเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวพี่เสร็จแล้ว
ผักหยิบมาเลย มันเยอะแล้วป้านะก็เยอะเกินไปแล้ว
ตักก็ลงชาติ
โอ้
เดี๋ยวนับคนนะตัก
เดี๋ยวเอาถ้วยมาข้างหลังนะค่ะ ซี่ซี่เอาถ้วยมาไหม
มันป้าเอาถ้วยมาเลยค่ะหนูไปกินนี่นี่
เออเขาจะเอาแล้วก็เอาไปเลยนั่นน่ะเอาไป
อ้าวใส่ถ้วย พอตักเสร็จถ้วยเลยก็ได้ครับป้า
เอาไหนลาบปลาดุก
เอาเอา
ไป
ไม่ใช่เหรอ นี่เฮ้ยถุง
เอามามามาใส่ใครจะมาใส่ถ้วยนะเขาดูก็ได้ถุง
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศการแจกจ่ายของ
ป่าต้นนะคะป่าต้นป่าต้นสตูดิโอนะคะ
อะไร
จำชื่อไม่ได้คุณกาญจนาสาธุสาธุจบให้แล้วจ้านะคะ ทำไมกล้องมันสั่นๆนะคุณต่อกล้องคุณมันเป็นสั่นๆ กล้องคุณสั่นดิกดิกดิก
ฝากดูหน่อยเลย เดี๋ยวมิมารายการ
เพราะเพราะ
ฝากดูหน่อย
อ่าสั่งเจ้านาย
ก็ดูของให้ก็ไม่พูด
เดี๋ยวของลุงกับป้านะคะเอาไปให้นะคะนะคะ
ไปที่เดิมไม่ได้ อายุมันนี้เลยนักข่าวมาจองแต่ก็นักข่าวตั้งกล้องตลอด เน่มเน่มเน่ม เน่มยานอันยานเอาเตอร์ บ้านนี้ มันนี้ก็ไม่เห็นผู้เขายกฟ้องหมู่บ้านเนาะเขายกฟ้องนักข่าวย
กฟ้องบอก
ยกฟ้องคดีคดีไม้ไหนร้อยนะคดีไม้ไม้เจ้าข้านะไม้เจ้า
ยกฟ้องคดีนั้น
ยกฟ้องคดีนั้นเมื่อวาน ก็ ยกฟ้องคดีนะก็ยังเหลืออยู่สองสามคดีแบบ
ตักอะไรไอ้น้ำผักตกตักอะไรเด้อ
คดีนี้เนี่ย
คดีของฟ้องประเด็นนี่บอก
ว่าคดีน้องชมพู่
เออคดีอันนี้ก็สู้เดี๋ยวชั้นศาล ศาลศาลนัดไปครับ ไป ศาลศาลท่านนัดกับท่านไปนะ มันหนักคดีนี้นะ คดีอื่นมันนะเพราะ นี่ อันนี้ อันนี้ตำรวจครับมันครับทนายต้องหาหาหลักฐานมาสู้อยู่
ไม่ร้องอ่ะ
ถ้าหายกฟ้องก็ ถือว่า
จ้าน้องจี้มาเลยนะเด้อ
นั่นเลยว่า
อะไรอะไรก็หยิบไปเลย
เฮ้ย
อันประกอบห้อง
เข้าเอาเมื่อเฮือนแล้วกันเนี่ย
ก็ยังไม่ทัน
ว่าเนี่ยเฮือนเนี่ยเมื่อป้ากระตารถกันเนี่ย
กระซิบเล่นขนมจีนด้วย
มอเตอร์ไซค์
เรื่องตอนรถอันน้าเสือคนขี่รถน้อยเบิ่งในเฟซนะ เจ้าเหิงบอก
ไม่หลงกระโดดเลยค่ะ
เขาไปส่งอยู่ได้สองหมื่นจอนะ
ขอบคุณค่ะเบิ่งอันไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อย
แต่ว่าเขารู้รู้กดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ๆอันพระครูกับกดไลค์ให้แน่ค่ะ
คนนั้นคนไม่เป็นได้
ก็โทรประมือเอาขึ้นน่ะนะพอ
ก็มีแบบ
ซับสไครต์มันแม่นตัว S ขึ้นหน้าแม่นบ่
ฮะ
ตัว S ขึ้นหน้าแล้วซับสไครต์แม่นบ่
จักจังหวะร้อย
ตัวนั้นตัว S ขึ้นหน้าตัวเสือน่ะ
แจ็คจะสองสองว่าเจ้าของสองตาจากนั้นเลย
บ่
ยังเอ็ดเปิดเป็น
ใจกับมัน
เอาเลยเอาเอา
ซับสไครต์ตัว S นะ
ก็ถูกใจผม
ว่านะกับตัวนั้นตัวเสือน่ะตัว S ยังตัวเสือซับสไครต์
ไม่เอาแล้วตักให้
แดงแดง
ตัวเจ้าเจ้าเว้า
เป็นเป็น
คือเรื่องข่าวสัมภาษณ์เจ้าเว้าในเพจ เจ้าเว้า
เห็นเยอะยอมนี่เห็น
แม่น้องอยู่จะให้อยู่เบอร์ในเว้า
เออ
เห็นโยมด้วย
น้องนั้นว่า นักข่าวมันพูดเสือเหมือนพูดความจริงคือตาชาญหรือพูดความจริง
เขาเขาคอนเขาคอเขานอนเขาข้าวครับคนนั้นก็พูดเอาแม่มาจุดสองล่ะอันตัวเลือดเจ้ายกไปเอาข้าวก็เอาเลยเขาขออยู่ได้
ขออยู่นะ
เขาขอ
เจ้าไม่บอกยา
โดยเฉพาะสองไทยรัฐนะมันขอ
คุณแม่คิดนะคะ สามารถเปิดเผยได้นะคะ
แม่จะเละด้วย
ไข่มีไข่มีนั่นน่ะตักไว้สองอันไม่มีใครเอามากินเอาไปเลยจ้า
มีก็น้อยไลฟ์สดแต่พูดนะปุ๊บเป็นหมื่นสองหมื่นคนน้อยมันได้หลายเปิดไลฟ์ เรื่องคลิปในการที่จะมีเรื่อง
ยอดวิวนี่บอก
เออยอดคนทำเบิ่งยอดวิว หากไอ้เอ็นที่เป็นเจ้าโสดนี่นะ
คนก็ไปนั่นแหละถุงนั่นแหละ
ได้คนติดตาม สี่หมื่นเก้า
วันนี้ไม่ตักโอ้ยแม่ค้าไม่เคยหรอก
สี่หมื่นเก้า ก็ได้ แปดร้อย แปดร้อยก็เหรียญ
รถจับมันตัดลำมือตัวแจก
งานทั้งเดือนได้สองร้อยเหรียญ
ฮะ
ทั้งเดือนได้แค่สองร้อยเหรียญ
เจ้าน่ะ
ครับ
เดือนนี้ได้สองร้อยเหรียญ
เนี่ย
ของก้อยหากระเปิดสร้างรายได้ได้หกหมื่นนี่ละ หากระเปิดสร้างรายได้หกหมื่น
รู้สึกว่า
ได้แปดร้อยเหรียญ
รู้สึกว่าคุณตาจะมาแรงนะคะ คุณตา
ก็แบ่ง
คุณตารู้สึกว่าจะมาแรงนะคะ
อันนี้ยังไม่รู้จักว่าเจ้าของมาแรงมีแรง
เออ
น้ำตายังหลายน้ำตา
แล้วมันเป็นคนลมเนาะเสียงดี
โอ้ยโอ้ยหาเว้ย
เออ
เครื่องเสียงเขามัน
บางคลิป บางคลิปก็สองแสนเขาเบิ่งนะ เออ ไปตั้มนะลักมือนะ เบิ่งเขาลงคลิปไปเลยนะวันนี้วันนี้ก็เคยไปลงนะ วันนี้ก็ไปลงว่าพระมาสันเขานี่ พระอะไร
จุงกอยจุงกอยนะออกมาแล้วเนาะ เก่งจุงกอยเนาะ อ๋อเนี่ยเนาะ
อยากได้เนาะอยากได้คลิปแบบ ได้คลิปเลย ผมไปถ่ายตาอยู่บ้านเลยว่ะ
พูดเขาข่าวเลย
ค่อยไปเขาได้ตามเขาได้อ้าวค่อยไป
จับมือขวาแล้วว่าโดนมือ โดน เขาใช่เนาะ
ละ
มันติดกดดันแล้วโคตร
เขาเว้าก่อน
กดดันมันโคตรแล้วมัน
เห็นเห็นเฮาที่โต๊ะมันไปไม่รู้ว่าเว้าเลย
ไปเรื่อยๆ
ช่วยจะถามลงมากระยาตอบได้เลย
เราก็รออยู่
อ่าสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เออ